วันนี้ผมก็มาที่บ้านขมเหมาตำบลตะกุกเหนืออำเภอวิภาวดีนะครับ มาดูความสำเร็จนะครับของการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ตามแนวพระดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ ความสำเร็จตรงนี้นี่ก็เริ่มจากนะครับในระยะที่1นี่กรมการพัฒนาชุมชนให้ทุกครัวเรือนนะครับปลูกพืชผักสวนครัว นะครับเพื่อการบริโภคในครัวเรือนนะครับอย่างน้อยคนละ5อย่าง พอระยะที่2นะครับระยะที่2ก็คือทุกหลังคาเรือนปลูกอย่างต่อเนื่อง ครัวเรือนนี่คือคลังอาหาร ชุมชนคือสถานแบ่งปัน บ้านนี้นี่เป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่คุณพี่คุณบุภานะครับบุภาซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสตรีตำบลนะครับหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนสตรีตำบลนี้ด้วยนะครับมีหน้าที่ในการรวบรวมผักที่มาจากครัวเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ ในหมู่บ้านละแวกนี้แต่ละคนก็มีคนละเล็กละน้อยนะครับแต่ว่าลักษณะผักที่คุณบุภานี่จะต้องรวบรวมไว้นี่ก็จะ มีชื่ออยู่ว่าต้องการผักอะไร แล้วผักเหล่านั้นนี่ต้องมีคุณลักษณะแบบไหน นะครับผักที่นี่นะครับส่งต่อจนถึงเทสโก้โลตัส
เศรษฐกิจของอำเภอวิภาวดีช่วงนั้นก็มีอาชีพหลักก็คือ ปาล์มก็ยางพารานะคะช่วงนั้นราคาก็ ต่ำมาก ก็เลยมีความคิดว่า ต้องรู้จักประหยัดก็เลยปลูกผัก พัฒนาชุมชนของอำเภอวิภาวดีแนะนำและก็ให้เมล็ดพันธุ์ก็ให้ปลูกผักมากินเอง หลังจากนั้นเราก็เลยเปลี่ยนพันธุ์ผักกัน แล้วก็ได้มีชนิดผักเพิ่มขึ้น และทีนี้เราพอไม่เพิ่มขึ้นปั๊บผลิตภัณฑ์มันก็มีเยอะ เลยกลายไปว่าเรากินไม่หมดให้แล้วแบ่งปันแล้วก็กินไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถแค่ว่าไปจำหน่ายได้ แล้วก็ได้มีที่รวบรวม ผักข้างเรือนแล้วก็ส่งตลาดค่ะ มีสมาชิกทั้งหมดมี28คน 28 คนเนี่ยเราจะวางแผนตั้งแต่เรื่องการปลูก และก็การเก็บ แล้วก็เรื่องการขาย รายได้เพิ่มประมาณ 8,000 บาทต่อครัว
มาส่งผักครับมาส่งผักให้กับกลุ่มครับ ผมปลูกตามนโยบายของพัฒนาชุมชนคือจะได้ปลูกผักปลอดสารพิษต่อเนื่องให้ชาวบ้านได้กินได้ปลอดจากสารพิษครับ มีชะอมมีโหระพาแต่ก็กำลังจะปลูกผักผัวสมุนไพร อย่างหน่อยๆขากับข้าวกับข้าวสารก็ช่วยได้แล้วครับ
วิภาวดีเนี่ยมีพัฒนาการและก็พัฒนากรที่น่ารักมากและก็เอาใจใส่ไม่เคยทิ้งชาวบ้านเลยค่ะเพราะเราเนี่ยโครงการเราไม่เคยเขียนเป็นเลยแต่ว่า พี่เลี้ยงเนี่ยไม่เคยเขียนให้แต่แนะนำให้จนกลายว่าพอเราเขียนโครงการได้เกือบทุกคนนะคะดีใจเลยก็มีกำลังใจค่ะ
เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนพึ่งตนเองได้ในปี 65 อันนี้คือภาพของความสำเร็จ คำว่าชุมชนพึ่งตนเองได้นี่มันต้องเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมคือต้องเห็นตัวอย่างความสำเร็จของรายบุคคล รายครัวเรือน ว่านี่คือวิธีการทำเรื่องเศรษฐกิจ จากปลูกพืชผักเมื่อก่อนก็คือปลูกแค่กิน แค่ใช้สอยในครัวเรือนนะครับแต่ก็สามารถยกระดับเป็นเศรษฐกิจฐานรากคือเศรษฐกิจของครัวเรือนขึ้นมาแล้วเป้าหมายสำคัญนะครับเราต้องการสร้างให้พี่น้องประชาชนนี่มีความสุขนะครับมีความสุขเพราะความสุขของคนนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเงินเยอะ มีเงินมากแต่แต่ละวันเนี่ยเขาได้มีกิจกรรมทำมีรายได้เข้าครอบครัวนะครับได้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับอันนี้ก็เป็นนิยามความสุขระดับหนึ่งครับ